สวัสดีครับเออเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิ พามาชมสวน อาจารย์เพิ่นมื้อนี้ฮะ กูขยันหมั่นเพียรมื้อนี้ฮะ พี่น้อง <laughs> นี่ไป
ไป
เพิ่นปุมะพร้าว นี่มะพร้าวนายนายไปพูดเดี๋ยวย่างลาดไป สวนเพิ่นหลากหลาย แบบ มีหยังหลากหลายได้วันนี้ สิเว้าเศรษฐกิจพอเพียงกับอันนั้นกบมะพร้าว อ้าย งามกบมะพร้าว ครับ พริกเพิ่นได้นี่ เห็นนะเพียบเลย อันนี้ต้นมะพร้าวเฮ้ยเสียงหยัง โอ้เพิ่นเจาะหู <laughs> สปริงเกอร์ นี่อาจารย์ก็เฮ้ยน้ำ ประเทศแบบ ตัวนี้สิเป็นภูเขาตัวนี้ ตัวนี้สิ ใส่ต้นมะพร้าวน้ำหอม แปดสิบหรือร้อยกว่าต้นนี่แหละ ถ้าเป็นหมากมันนี่ก็โอ้ ทำเงินโมเมนต์น้อยๆนะ นี่นะ ของอาจารย์เพิ่นนี่นะ เก่งเพิ่นนี่ฮะดุขยันหมั่นเพียร <laughs> เออเออถ้ามีหน้าที่จักไร่ทั้งหมดนี่ละ
ตัวนี้สามไร่
โอ้สามไร่เนาะเอ็ดแบบผสมผสานเนาะ
อืม
บ่อปลาก็มีบ่
นี่บ่อปลาก็ได้
อืม หน้าที่ทั้งหมดไอ้ต้นมะพร้าวเด้มีมีมีเท่าไหร่
กระปุรวมๆกันแล้วก็ เจ็ดสิบต้นพอดี
อืมประมาณเจ็ดสิบเนาะ
อืมแต่รอดรอดก็น่าจะหกสิบนี่ละ
โอ้ รวมทั้งหมดเจ็ดสิบต้นเนาะได้จักปีแล้วครับ
ปีกว่าแล้วได้ปีห้าเดือนแล้วล่ะ
อืม ปีห้าเดือนเนาะต้นมะพร้าวมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยเนาะแม่นเนาะ
อืมมะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้ว
อืม
คาดว่าจักสองปีกว่าๆก็น่าจะได้เก็บลูกแล้วมั้ง
โอ้ยฮะ สองปีแสดงว่าสามปีห้าเดือนเนาะ
ประมาณนี้
ประมาณนี้นะ คือเว้ย นี่ ขยันหมอนี่ <laughs> ดุดุ เพิ่งได้สองนาที โอ้ปีปีกว่าเนาะใหญ่ใหญ่เนาะใหญ่เร็วหน่อย ต้นใหญ่เร็ว มาเลยมาเลยเบิกสวนเพิ่น โอ้ต้นนี้ใหญ่แห้งหน่อยตอนนี้
เออถ้าต้นใดสมบูรณ์มันก็ใหญ่เร็วเนาะ
อ๋อ แต่ว่าปุ๊พร้อมกันแม่นบ่
ปลูกพร้อมกันเบิด
อืม
บ่ได้มาสองมื้อแล้วจนเกือบเหี่ยวไปแล้ว
อืมผักเออเออมาพริกเพิ่นนี่มาพริก แบบปุ๊ผสมผสานได้นี่เนาะโอ้พริกสุดโอ้ผมมาพริกสุดสายตาปุด <laughs> พอ ตำ ตำกินน้ำบ่อนไว้เนาะ แสดงว่าเดินเมษาได้เก็บนี่เนาะ แม่นละ
น่าจะเดินหน้านี่แหละเพราะว่าเริ่มติดลูกแล้วนะทางพุ่นก็เริ่มติดแล้ว
อ๋อ อ๋อ ขยันหมอนี่มันดุ
เขาว่ามาพริกแห้งขนาดในช่วง
ฮะ
เขาว่ามาพริกแห้งในช่วง
แม่นบ่พริกแพงเนาะ
โลละเท่าเลย โลละเกือบสองร้อยพี่เดี๋ยวนี้
อืม พริกพริกขี้หนูนี่บ่หรือพริกหยัง
ขี้หนูนี่แหละแต่ว่าพริกขี้หนูนี่ บ่แพง
อืม บ่เอ้าเด็ดยอดจะบ่ให้นี่เด็ดอยู่อะ
บ่ บ่ได้เด็ดแล้ว
ปล่อยเลยแม่นบ่
ปล่อยตามสภาพ
เอ้าปกติเขาเด็ดยอดบ่บ่แม่นบ่
บางคนเขาก็เด็ด
โอ้สุดเลย เลาะแปดแปดสิบเท่าไรก็ต้นมะพร้าวน่ะทั้งหมดเลย
เจ็ดสิบต้น
เจ็ดสิบต้น อ้อมหมดนี่นะ อ๋อบ่ฮอดร้อยห้าสิบ ป่ะเป็นหมดนี้ก็ได้ขายแล้วหน่อย โอ
ก็เอาไล่เอาต้นละร้อยต่อเดือนก็พอแล้วมันสูง
้ อืม ต้นพริกเพิ่น ขยันเพิ่นนี่ <laughs> ไปยะมายะแต่ก็เป็นคนขยันหมั่นเพียร มาพริกเพิ่นก็ สุดยอด <laughs> ปลาก็มีนะพี่น้อง ปลาเพิ่นอยู่บ่อปลาอยู่แต่พี่